สำหรับในช่วงนี้พาคุณผู้ชมมาติดตามตัวเลขสถิติการส่งออกผลไม้จากภาคตะวันออกของไทยไปยังประเทศจีนโดยเฉพาะทุเรียนตอนนี้ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมากนะครับโดยมูลค่าการส่งออกเบื้องต้นสูงถึง หกหมื่น ล้านบาทครับ ในช่วงที่ผ่านมาก็เติบโตมาอย่างต่อเนื่องนะครับโดยทางด้านของท่านรองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านก็กล่าวนะครับบอกว่าการประชุมคณะทำงานแก้ไขปัญหาทุเรียนด้อยคุณภาพและการสวมสิทธิ์ใช้ใบรับรองการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีหรือว่า จี เอ พี ของเกษตรกรเพื่อการส่งออกทุเรียนของประเทศไทยครั้งที่ สามทับสองห้าหกหก ขณะนี้ได้รับรายงานนะครับบอกว่าทุเรียนภาคตะวันออกนั้นมียอดการส่งออกที่สูงถึง สี่แสนเจ็ดหมื่น ตันหรือมูลค่า หกหมื่น ล้านบาทครับ ทีนี้คณะทำงานก็ติดตามและขับเคลื่อนคุณภาพและมาตรฐานของทุเรียนภาคตะวันออกโดยกำหนดมาตรฐานการควบคุมป้องกันและแก้ไขปัญหาทุเรียนด้อยคุณภาพออกสู่ตลาดตั้งแต่ขั้นตอนของการตรวจก่อนตัดรวมไปถึงหลังตัดและการตั้งด่านคัดกรองตลอดจนการควบคุมคุณภาพทุเรียนส่งออกไปยังประเทศจีนไม่ว่าจะเป็นการควบคุมคุณภาพที่แหล่งผลิตหรือว่าที่สวนเลยนะครับ ส่วนประเด็นที่สองคือการควบคุมคุณภาพผลผลิตที่ตลาดส่งออกหรือว่าที่โรงคัดบรรจุสามคือการเพิ่มความเข้มข้นโดยตั้งด่านตรวจคัดกรองเอกสารแหล่งผลิตทุเรียนมือตัดแล้วก็ลงที่จะมีการนำส่งก่อนจะส่งต่อไปยังตลาดต่างประเทศและในประเทศครับ ส่วนช่วงเดือนมิถุนายนถึงตุลาคมนี้เป็นช่วงที่ผลผลิตผลไม้ภาคใต้จะเริ่มออกสู่ตลาดโดยภาคใต้กำหนดวันเก็บเกี่ยวทุเรียนและวันเริ่มต้นเข้าสู่ฤดูกาลทุเรียนในฤดูกาลผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในพื้นที่จังหวัดชุมพรนครศรีธรรมราชและสุราษฎร์ธานีพันหมอนทองนะครับเป็นวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ดังนั้นจึงมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมความพร้อมโดยใช้โมเดลของภาคตะวันออกที่ประสบความสำเร็จไปแล้วเป็นต้นแบบดำเนินการในพื้นที่ภาคใต้แล้วก็เน้นย้ำให้มีการประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ให้เกษตรกรผู้ประกอบการเข้าใจในขั้นตอนและมาตรการต่างๆซึ่งทางคณะก็จะเตรียมลงพื้นที่ติดตามการควบคุมคุณภาพทุเรียนสำหรับการส่งออกและบริโภคภายในประเทศในพื้นที่ภาคใต้เร็วๆนี้นะครับ ทั้งนี้การส่งออกทุเรียนสดจากประเทศไทยไปยังประเทศจีนสะสมตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยสิบหก ถึง ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการส่งออกทั้งหมด สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ชิปเมนต์หรือถ้าคิดเป็นปริมาณคือ สี่แสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด ตัน มูลค่า หกหมื่นสองพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาท ส่วนถ้าเป็นการส่งออกผลไม้สดรวมส่งออกทั้งหมด ห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ชิปเมนต์ปริมาณอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสี่ ตัน มูลค่าสูงถึง แปดหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาท นอกจากนี้ครับที่ประชุมยังได้รายงานการเก็บเกี่ยวทุเรียนภาคตะวันออกก็คือจังหวัดระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดโดยมีการประมาณการนะครับว่าอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นสอง พันเก้าร้อยสี่สิบสอง ตัน เก็บเกี่ยวไปแล้ว หกแสนหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ตัน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบแปดจุดสองสี่ โดยคาดการณ์ว่าจะเก็บเกี่ยวครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นั่นเองนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ครับ จะได้ไม่พลาดทุกรายการสดแล้วก็คลิปวิดีโอที่น่าสนใจมากมายครับ